ยักษ์ตอนที่หนึ่ง ยักษ์คืออมนุษย์ประเภทหนึ่ง ส่วนใหญ่มักตัวดำไม่น่าดู ผมหยิก ตาโปน ตัวใหญ่หนา บึกบึน ถ้าเป็นยักษ์ชั้นสูงก็จะหล่อจะสวย คำว่ายักษ์แปลว่า ผู้อันเขาบูชา ผู้อันเขาเซ่นสรวง หรือจะแปลว่า ผู้ที่ทำความพยายาม เพื่อให้เขาบูชา เพื่อให้เขาเซ่นสรวงก็ได้ โดยส่วนมาก ยักษ์มีฤทธิ์มาก เหาะเหินเดินอากาศได้ ยักษ์นั้นเกิดได้ทั้งสี่กำเนิดคือ หนึ่ง เกิดแบบอัณฑชะ คือคลอดออกมาเป็นไข่ แล้วต้องฟักออกมาเป็นตัวในภายหลัง ซึ่งมีกำเนิดต่ำกว่ายักษ์ทั้งปวง สอง เกิดแบบชลาภุชะ คือคลอดออกมาเป็นเด็กยักษ์ แล้วค่อยๆโตขึ้น เหมือนมนุษย์ทั่วไป สาม เกิดแบบสังเสทชะ คือเกิดจากเหงื่อไคล หรือน้ำที่หมักหมม เหมือนบุตรของนางปทุมวดี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน ซึ่งเกิดจากเหงื่อไคล สี่ เกิดแบบโอปปาติกะ คือเกิดขึ้นโตทันทีแบบเทวดา ยักษ์นั้นมีทั้งยักษ์ชั้นผู้ใหญ่ คือเป็นยักษ์เทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา มีวิมานสวยสดงดงาม มีทิพย์สมบัติมากมาย โดยมีท้าวเวสสวรรณเป็นพระราชาแห่งยักษ์ทั้งหมด ยักษ์ชั้นกลาง ระดับยักษ์อากาศเทวดาที่มีวิมานลอยๆอยู่ในอากาศ หรือมีวิมานอยู่ตามยอดเขาใหญ่ๆ และยักษ์ชั้นล่าง ระดับยักษ์รุกขเทวดาที่มีวิมานอยู่บนยอดไม้ ยักษ์ภูมิเทวดาที่มีวิมานอยู่บนภาคพื้นดิน และตามอาคารบ้านเรือน หรือพวกยักษ์น้ำที่อาศัยอยู่ในสระน้ำ บึงน้ำใหญ่ๆ หรือในทะเลที่เรียกว่ารากสด ยักษ์นั้นมีฤทธิ์มากและมีนิสัยดุร้าย ชอบกินคนและสัตว์เป็นอาหาร แต่ยักษ์นั้นจัดเข้าในกำเนิดฝ่ายสุคติ สามารถฟังธรรมและปฏิบัติธรรมจนบรรลุมรรคผลได้ ดังเช่นยักษ์ตนหนึ่ง มีชื่อว่าอาละวกยักษ์ ซึ่งทำการรบกับพระพุทธเจ้าทั้งคืน สุดท้ายยอมฟังธรรมและได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เรื่องมีอยู่ว่า มีพระราชาในเมืองอาลวีพระองค์หนึ่ง มีอุปนิสัยชอบล่าเนื้อ เช้าวันหนึ่ง ได้เสด็จไปเพื่อล่าเนื้อ พร้อมกับกองกำลังของพระองค์ โดยตีวงล้อมสัตว์ไว้ภายใน โดยมีกติกาว่า ถ้าเนื้อหนีออกไปทางผู้ใด บุคคลนั้นต้องตามล่าเนื้อนั้นมาให้ได้ แต่วันนั้น เนื้อหนีออกไปทางด้านพระราชา ดังนั้น พระราชาจึงทรงธนูเสด็จตามเนื้อไปลำพังพระองค์เดียว สิ้นระยะทางถึงสามโยชน์จึงทันเนื้อนั้นซึ่งหมดกำลังยืนอยู่ใกล้สระน้ำ ทรงฆ่าเนื้อนั้นได้แล้วฟันตรงกลางตัวขาดเป็นสองท่อน แม้ไม่ต้องการเนื้อนั้นแต่ก็ทรงหาบมาเพื่อให้พ้นความผิดว่าไม่สามารถจับเนื้อนั้นได้ ระหว่างทางทรงเห็นต้นไทรใหญ่มีพุ่มใบหนา จึงเสด็จเข้าไปพักคลายความเหนื่อยล้าณภายใต้ต้นไทรนั้น อาลวกยักษ์ผู้ครอบครองอาณาเขตต้นไทรได้รับอนุญาตจากท้าวเวสสวรรณมหาราชให้จับคนและสัตว์ที่พลัดเข้ามาภายในร่มไทรกินได้ เมื่อพระราชาเสด็จเข้ามาในเขตร่มไทรประทับผ่อนคลายแล้ว ยักษ์นั้นจึงปรากฏกายขึ้นเพื่อจะจับกินเป็นอาหาร พระราชาทรงเห็นยักษ์นั้นเข้ามาเพื่อจะจับพระองค์จึงทรงทำกติกาว่าจะส่งคนมาให้ยักษ์กินพร้อมกับถาดอาหารทุกวัน ยักษ์ทูลว่าพระองค์ทรงมัวเมาอยู่ในราชสมบัติจักทรงลืมสัญญาเป็นแน่แท้ ข้าพระองค์จะไม่ปล่อยพระองค์ไป พระราชาตรัสว่า หากวันใดเราไม่ส่งคนมาวันนั้นท่านพึงยังไปยังเรือนของเราจับเรากินได้เลย อาลวกยักษ์จึงอนุญาตแล้วปล่อยพระราชาไป
จะได้ไม่เกิดเป็นยักษ์ ยักษ์ ยักษ์
ยักษ์ตอนที่สอง กองพลของพระราชาซึ่งค่ายพักอยู่ริมทางเห็นพระองค์เสด็จกลับมาได้ก็พากันต้อนรับทูลถามว่า ข้าแต่มหาราชพระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยทรงได้รับอันตรายอะไรหรือ พระราชาทรงเล่าเรื่องนั้นทั้งหมดแล้วก็รีบนำกองพลเสด็จกลับเมือง รุ่งเช้าวันใหม่หลังจากเสวยพระกระยาหารเช้าแล้วให้เรียกอำมาตย์ผู้รักษาพระนครมาแล้วตรัสบอกเรื่องนั้นให้ทราบ ผู้รักษาพระนครจึงทูลถามพระราชาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ได้กำหนดหรือเปล่าว่าจะต้องส่งไปกี่วัน พระราชาตรัสว่าเราไม่ได้กำหนดเลยท่านอำมาตย์ พระองค์ทรงทำไม่ถูกเพราะพวกอมนุษย์จะได้เท่าที่กำหนดเอาไว้เท่านั้น เมื่อไม่กำหนดว่ากี่วัน ชาวบ้านชาวเมืองจะพากันเดือดร้อน แต่ก็ช่างเถิด เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำไปแล้ว ขอพระองค์ทรงสำราญพระอริยาบถเสวยสิริสมบัติไปตามปกติเถิด พวกข้าพระองค์จะจัดการส่งคนไปแทนพระองค์เอง อันดับแรก พวกอำมาตย์ได้ส่งนักโทษประหารจากเรือนจำไปก่อนวันละคน โดยกล่าวว่า ใครต้องการมีชีวิตรอดจงออกมาก่อน แล้วก็ให้นักโทษเหล่านั้นกลับไปเรือนของตน ให้อาบน้ำบริโภคอาหารแล้ว ส่งไปด้วยคำว่า ท่านจงให้ถาดอาหารนี้แก่ยักษ์ แล้วจงพ้นโทษเถิด ยักษ์ได้เนรมิตอัตภาพที่น่ากลัว แล้วจับนักโทษนั้นเคี้ยวกินทันทีที่เข้าไปสู่ร่มไทรนั้น ด้วยอานุภาพของยักษ์ สรีระทั้งหมดกระทั่งกระดูกได้อ่อนนุ่มเหมือนก้อนเนยใส ข่าวที่นักโทษถูกพระราชาส่งไปให้ยักษ์กินได้แพร่กระจายไปทั่วพระนคร พวกชาวพระนครจึงหวาดกลัวต่อมรณะภัย ได้พากันงดเว้นโจรกรรม เลิกทำผิดกฎหมาย ทำให้จากนั้นมาเรือนจำก็ว่างลง เพราะโจรเก่าก็หมดจากเรือนจำ โจรใหม่ก็ไม่มีมาเพิ่ม เมื่อเป็นเช่นนั้น ผู้รักษาพระนครจึงเข้ากราบทูลให้พระราชาทรงทราบว่า ข้าแต่พระองค์ บัดนี้นักโทษหมดเรือนจำแล้วพระเจ้าข้า พระราชาจึงได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้นำไปวางทิ้งไว้ตามถนนในเมือง โดยคาดว่าจะมีใครถือเอาด้วยความโลภบ้าง แต่ก็ต้องผิดหวัง เพราะไม่มีใครแม้สักคนเดียว แต่ต้องทรัพย์นั้นแม้ด้วยเท้า ท้าวเธอเมื่อไม่ได้โจรจึงตรัสบอกพวกอำมาตย์ พวกอำมาตย์จึงกราบทูลว่า พวกข้าพระองค์จะจัดส่งคนแก่ไปวันละตระกูล เพราะตามปกติคนแก่ก็ใกล้จะตายอยู่แล้ว พระราชาทรงห้ามว่า พวกท่านอย่าชอบใจอย่างนั้นเลย เพราะคนทั้งหลายจะก่อความไม่สงบขึ้นว่า พระราชาส่งพ่อแม่ของเราไป ส่งปู่ของเราไป พวกอำมาตย์ได้กราบทูลต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้น พวกข้าพระองค์จะส่งเด็กทารกไป เพราะพวกเด็กๆ คงไม่มีใครอ้างว่า เป็นพ่อของเรา เป็นแม่ของเรา เมื่อพระราชาทรงอนุญาตแล้ว พวกอำมาตย์ก็จัดส่งเด็กไปให้ยักษ์วันละคน ต่อมาชาวพระนครก็ได้แอบส่งพวกเด็กๆ และหญิงมีครรภ์ไปสู่เมืองอื่น เมื่อเด็กโตแล้วจึงนำกลับมา เหตุการณ์ดำเนินไปเช่นนี้ยาวนานถึงสิบสองปี ต่อมาวันหนึ่ง พวกอำมาตย์หาเด็กไม่ได้เลย นอกจากอาลวกุมารโอรสของพระราชา จึงพากันมากราบทูลขอพระราชา พระราชาตรัสว่า เรารักบุตรฉันใด คนทั้งโลกก็รักบุตรฉันนั้นเหมือนกัน แต่สิ่งใดจะเป็นที่รักเสมอตนเองไม่มีเลย ท่านจงนำบุตรของเราไปเถิด
จะได้ไม่เกิดเป็นยักษ์ ยักษ์ ยักษ์
ยักษ์ตอนที่สาม ขณะนั้นพระมารดาของอาลวกะกุมารให้บุตรอาบน้ำตกแต่งร่างกายแล้วให้บุตรนั่งอยู่บนตัก พวกราชบุรุษไปในที่นั้นตามรับสั่งของพระราชา จับเอาพระราชกุมารจากพระมารดาผู้กำลังร่ำไห้หลีกไปโดยคิดว่าจะเป็นอาหารของยักษ์ในวันรุ่งขึ้น วันนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงลุกขึ้นในเวลาใกล้รุ่งทรงเข้ามหากรุณาสมาบัติในพระคันธกุฎีตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุ ได้ทรงเห็นอุปนิสัยในการบรรลุอนาคามีผลของอาลวกะกุมารและอาลวกยักษ์จะได้บรรลุโสดาปัตติผลในที่สุดแห่งการแสดงธรรม เวลาเย็นนั้นเมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้วทรงครองจีวรพาดสังฆติสะพายบาทเสด็จดำเนินด้วยพระบาทออกจากกรุงสาวัตถีเพียงพระองค์เดียว ทรงพระดำเนินไปสิ้นระยะทางสามสิบโยชน์เสด็จเข้าไปสู่ภพของยักษ์นั้นซึ่งปรากฏให้เห็นด้วยพุทธญาณ มีวิมานซ้อนอยู่ตรงต้นไทรประทับยืนอยู่ที่หน้าประตูเข้าวิมาน ในขณะนั้นอาลวกยักษ์ไม่อยู่ไปประชุมที่สมาคมในป่าหิมพานต์ ได้มียักษ์ตนหนึ่งนามว่าคัทรพะผู้รักษาประตูวิมานของอาลวกยักษ์ออกมาต้อนรับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุไรพระองค์ถึงเสด็จมาผิดเวลา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ใช่คัทรพะเรามาผิดเวลา ถ้าท่านไม่หนักใจเราจะขออาศัยอยู่ในที่นี้สักคืนหนึ่ง ยักษ์กล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ไม่หนักใจ แต่ว่าอาลวกยักษ์นั้นหยาบคายร้ายกาจไม่อภิวาทกราบไหว้แม้มารดาและบิดาของตน เขาคงไม่พอใจให้พระผู้มีพระภาคเจ้าพักอยู่ในที่นี้เป็นแน่แท้ เรารู้ข้อที่ว่าอาลวกยักษ์นั้นเป็นผู้ดุร้ายและอันตรายบางอย่างอาจจะมีแก่เราได้ แต่ถ้าท่านไม่หนักใจเราพึงพักอยู่เพียงคืนเดียว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญยักษ์นั้นหยาบกระด้างไม่รู้จักว่ามารดาบิดาว่าสมณพราหมณ์ว่าควรไม่ควรย่อมจับผู้ที่เข้ามาฉีกอกบ้างจับที่ขาเหวี่ยงไปที่ฝั่งมหาสมุทรบ้าง คัทรพะ เรารู้ข้อนั้นดีถ้าท่านไม่หนักใจเราพึงพักอยู่คืนเดียว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่หนักใจ แต่ยักษ์นั้นจะฆ่าข้าพระองค์ผู้ไม่ขออนุญาตก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จะไปบอกยักษ์นั้นก่อน จงบอกเถิดคัทรภะ คัทรภะยักษ์จึงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็เหาะไปสู่หิมวันตประเทศทันที ในขณะนั้น ประตูที่อยู่ของอาลวกยักษ์ได้เปิดออกเองด้วยอำนาจพุทธคุณ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จเข้าไปสู่ที่อยู่ของอาลวกยักษ์ ทรงประทับนั่งบนทิพยรัตนบัลลังก์ที่อาลวกยักษ์เคยนั่ง เสวยสิริสมบัติในวันที่เป็นมงคล แล้วทรงเปล่งพระรัศมีสีทองออกไป ยักษินีบริวารของยักษ์นั้นเห็นรัศมีสีทองของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงพากันมาถวายบังคมพระองค์ แล้วนั่งแวดล้อมอยู่ พระพุทธองค์ทรงตรัสประกิณกธรรมแก่หญิงเหล่านั้นว่า ในกาลก่อนพวกเธอถวายทาน สมาทานศีล บูชาผู้ที่ควรบูชาจึงได้สมบัตินี้ ในการนี้พวกเธอก็จงทำอย่างนั้น อย่าริษยาและตระหนี่ต่อกันเลย หญิงเหล่านั้นฟังเสียงทั้งก้องกังวาน ทั้งไพเราะของพระผู้มีพระภาคเจ้า เกิดความเลื่อมใส ได้ให้สาธุการเป็นระยะระยะ ส่วนคัทรพายักษ์ไปถึงป่าหิมพานต์บอกแก่อาลวกยักษ์ว่า บัดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จไปประทับในวิมานของท่านแล้ว อาลวกยักษ์เกิดความละอายและรู้สึกเสียหน้า เพราะไม่ต้องการให้ใครทราบว่ามีบุคคลภายนอกเข้าไปอยู่ในที่ของตน โดยไม่ได้รับอนุญาต จึงให้สัญญาณแก่คัทรพายักษ์ว่า ให้เงียบไว้ก่อน เดี๋ยวจะกลับไปจัดการเอง
จะได้ไม่เกิดเป็นยักษ์ ยักษ์ ยักษ์
ยักษ์ ตอนที่สี่ ในขณะนั้น สาตาคิรยักษ์และเหมวัตยักษ์ ซึ่งเป็นยักษ์ชั้นกลางระดับเสนาบดี มีวิมานอยู่บนยอดเขา คิดว่า เราจะเข้าเฝ้าถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าที่วัดเชตวันก่อน จึงจะไปประชุมที่สมาคมยักษ์ เมื่อคิดดังนั้นจึงได้นั่งบนยานทิพย์เล่นไปทางอากาศพร้อมด้วยบริวาร ก็ถนนทุกสายในอากาศขณะนั้นเต็มไปด้วยยานทิพย์ที่มุ่งตรงไปสู่สมาคมยักษ์ณป่าหิมพานต์ เส้นทางที่จะไปสู่ป่าหิมพานต์นั้นจะต้องผ่านวิมานของอาลวกยักษ์ เป็นวิมานของภูมิเทวาสายักษ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นดิน มีลักษณะคล้ายกล่องดิน คาดด้วยเข็มขัดตาข่ายโลหะ จึงพุ่งยานทิพย์ของตนมุ่งหน้าไปทางนั้น ยักษ์ทั้งสองและบริวารมาถึงวิมานของอาลวกยักษ์ ยานทิพย์ก็หยุดชะงักไม่อาจแล่นต่อไปได้ ธรรมดาว่าเบื้องบนสถานที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งจากพื้นจรดพรหมโลก ใครๆก็ไม่อาจเหาะข้ามได้ ยักษ์เหล่านั้นเกิดความสงสัยว่า เพราะเหตุอะไรกันเล่า พวกเราจึงผ่านไปไม่ได้ มองลงมาก็ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งอยู่ในวิมานของอาลวกยักษ์ จึงเหาะลงมาถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าทำประทักษิณกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์จะไปยังสมาคมยักษ์ และกล่าวสรรเสริญพุทธคุณ แล้วจึงอำลาพระองค์หลีกไป อาลวกยักษ์เห็นยักษ์เหล่านั้นกำลังมาสู่ที่ประชุม จึงกล่าวเชิญให้เข้ามานั่งใกล้ๆ ยักษ์เหล่านั้นจึงบอกอาลวกยักษ์ว่า อาลวกะ เป็นลาภของท่านแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งในที่อยู่ของท่าน ขอให้ท่านกลับไปต้อนรับ และจงเข้าไปใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด คนไม่มีศรัทธาจะพูดเรื่องศรัทธายากที่จะเข้าใจ อาลวกยักษ์ฟังการกล่าวสรรเสริญคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ความโกรธก็ยิ่งปะทุขึ้น ประดุจเกลือที่เขาสาดเข้าไปในกองไฟ จึงกล่าวว่า ใครที่ไหนกันเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เข้าไปอย่างที่อยู่ของเรา ยักษ์เหล่านั้นจึงกล่าวแนะนำว่า ท่านไม่รู้จักท้าวสันตดุสิต ผู้พิจารณาปัญจมหาวิโลกนะ แล้วถือกำเนิดในพระครรภ์พุทธมารดา บังเกิดบุพนิมิตสามสิบสองประการหรือ แม้ในวันที่พระองค์ยังธรรมจักรให้หมุนไป ก็เกิดอัศจรรย์ ท่านไม่เห็นหรือ อาลวกยักษ์นั้น แม้เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เพราะความโกรธ ยักษ์เหล่านั้นจึงกล่าวว่า อาลวกะ ท่านจะเห็นหรือไม่เห็นก็ช่างเถิด ยักษ์อย่างท่านจะทำอะไรพระศาสดาของพวกเราได้ ยักษ์เช่นท่าน เปรียบกับพระศาสดาของเรา ก็เหมือนลูกโคเพิ่งคลอด ในที่ใกล้โคใหญ่ที่ทรงกำลัง หรือเปรียบเหมือนลูกช้างตัวเล็ก ต่อหน้าช้างใหญ่ที่ตกมัน ท่านปรารถนาจะทำอย่างไรก็จงทำเถิด อาลวกยักษ์โกรธจัด ลุกขึ้นกระทืบเท้าซ้ายกล่าวว่า วันนี้พวกเจ้าจะได้เห็นกัน ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกท่าน หรือว่าเราจะมีอานุภาพมากกว่ากัน แล้วก็ได้ยกเท้าขวา เหยียบลงบนยอดเขาไกรลาด โลหะเงินบนยอดเขากระจายออก ดุจถูกตีด้วยค้อนเหล็ก ยักษ์นั้นได้ขึ้นไปยืนบนยอดเขาไกรลาด ประกาศก้องไปทั้งชมพูทวีปว่า เราคืออาลวกยักษ์ ต่อจากนั้นก็บันดาลลมพายุหมุนให้เกิดขึ้นด้วยคิดว่าจะทำให้พระผู้มีพระภาคเจ้าตกใจกลัวแล้วหนีไป ลมนั้นถอนต้นหญ้ากอไม้ต้นไม้ใหญ่ๆกระทั่งภูเขาย่อมๆให้ลอยขึ้นหมุนกระทบกันแตกกระจัดกระจาย แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงนั่งอยู่ในวิมานของยักษ์แต่ก็ทรงมีพระกายเป็นมนุษย์ ดังนั้นวัตถุหยาบจึงอาจทะลุผ่านวิมานได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอธิษฐานว่า อันตรายจงอย่ามีแก่ใครๆเลย
จะได้ไม่เกิดเป็นยักษ์ ยักษ์ ยักษ์
ยักษ์ตอนที่ห้า ลมเหล่านั้นมาถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าก็หมดกำลัง ไม่อาจทำแม้ชายจีวรของพระองค์ให้ไหวได้ จากนั้นอาลวกยักษ์จึงบันดาลให้ฝนตกอย่างหนัก โดยประสงค์ว่าจะให้น้ำท่วมพระผู้มีพระภาคเจ้าสิ้นพระชน เกิดกระแสน้ำไหลบ่าพัดพากิ่งไม้ต้นไม้ไหลทะลักมาแต่ก็ไม่อาจทำให้หยาดฝนหยาดเดียวเปียกแม้ชายจีวรของพระทศพลได้ แต่นั้นก็บันดาลให้ฝนก้อนหินใหญ่ตก ก้อนหินใหญ่ๆจำนวนมากมายขนาดเท่าภูเขาบังเกิดควันพวยพุ่งลุกโพลงเป็นไฟตกลงมา ฝนก้อนหินนั้นเมื่อมาถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าก็กลายเป็นกลุ่มดอกไม้ทิพย์ตกลงมาบูชาใกล้พระบาท ถัดมาก็บันดาลให้ฝนเครื่องประหารตกลงมา มีทั้งศาสตราที่มีคมข้างเดียวมีคมสองข้างเช่นหอกดาบและลูกธนูเป็นต้น ศาสตราเครื่องประหารต่างๆเหล่านั้น มาถึงพระบรมศาสดา ก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ตกลงบูชาในที่ใกล้พระบาท จากนั้นก็บันดาลให้ฝนถ่านเพลิงพุ่งลงมาจากฟากฟ้าตกลงมาอีก ถ่านเพลิงนั้นลุกแดงเป็นแสงโชน แต่เมื่อมาถึงพระบรมศาสดาก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ตกลงมาบูชาใกล้พระบาท อันดับต่อมาก็บันดาลฝนเถ้าถ่านที่ร้อนแดงเป็นแสงไฟตกลงมา ด้วยคิดจะทับถมให้จมไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน ฝนเถ้าถ่านที่ร้อนจัดนั้นตกลงมาจากเวหาเมื่อมาถึงพระบรมศาสดาก็กลายเป็นผงจันแดงตกลงใกล้พระบาท ถัดมาก็บันดาลให้ฝนทรายร้อนลุกเป็นไฟตกลงมาอีก ฝนทรายร้อนลุกโชนตกลงมาจากนภาอากาศ ถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็กลายเป็นดอกไม้ทิพย์บูชาพระบาทของพระองค์ ต่อจากนั้นก็บันดาลฝนโคลนร้อนให้เกิดขึ้น ฝนโคลนร้อนนั้นเกิดเป็นควันลุกเป็นไฟตกลงมาอีก ฝนโคลนร้อนนั้นพอมาถึงพระบรมศาสดา ก็กลายเป็นของหอมตกลงมาบูชาใกล้พระบาทของพระองค์ อันดับสุดท้ายก็บันดาลให้เกิดความมืดมิด ด้วยคิดว่าจะให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลัวแล้วหนีไป ความมืดนั้นเป็นความมืดสนิทชนิดครบองค์ประกอบสี่ประการคือ แรมสิบห้าค่ำ เวลาเที่ยงคืน กลางป่าทึบ และมีเมฆหนา แต่ความมืดนั้นมาถึงพระทศพลก็หายไป ประดุจถูกดวงอาทิตย์กำจัดไปฉะนั้น อาลวกยักษ์ไม่สามารถทำร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยพายุหมุน พายุฝน ฝนก้อนหิน ฝนเครื่องประหาร ฝนถ่านเพลิง ฝนเถ้าถ่านร้อน ฝนทรายร้อน ฝนโคลนร้อน และความมืดมิดรวมเก้าอย่าง จึงเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยกองทัพปีศาจ ถือเครื่องประหารต่างๆกัน แสดงอาการประหลาดน่าหวาดกลัว แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปใกล้พระบรมศาสดาได้ เหมือนแมลงวันไม่สามารถเข้าไปใกล้แท่งโลหะที่ร้อนแรงฉะนั้น อาลวกยักษ์เมื่อไม่อาจทำพระผู้มีพระภาคเจ้าให้หวั่นไหวได้ ด้วยการแสดงสิ่งที่น่ากลัวมากมายจนถึงครึ่งคืน จึงคิดว่าเราจะปล่อยทุตสาวุธที่ใครๆไม่อาจต้านทานได้ ทุตสาวุธนั้นมีลักษณะเป็นผืนผ้า มีอานุภาพร้ายแรง ประดุจวชิราวุธของพระอินทร์ คทาวุธของท้าวเวสสวรรณ และไนยนาวุธของพญายมทีเดียว ถ้าอาลวกยักษ์นั้นโกรธ แล้วปล่อยทุตสาวุธไปในอากาศ ฝนจะไม่ตกเลยตลอดสิบสองปี ถ้าปล่อยไปบนพื้นดิน ต้นไม้และกอหญ้าจะแห้งตาย ไม่งอกขึ้นเลยสิ้นสิบสองปี ถ้าปล่อยไปบนภูเขาสิเนรุ ภูเขานั้นก็จะแตกกระจัดกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
จะได้ไม่เกิดเป็นยักษ์ ยักษ์ ยักษ์